มารีวิวผลลัพธ์หลังจากที่ทำ PicoWay ไปแล้วทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Titielaliita Channel นะคะ วันนี้ติติจะมาพาเพื่อนๆไปทำ PicoWay รีวิวกัน เพราะว่าเห็นจากใน TikTok ไถจนแบบรู้สึกว่าเออเราต้องไปแล้วอยากทำบ้าง เพราะว่าช่วงนี้มีร่องรอยสิวนะคะ เกิดจากการกดสิวอุดตันนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เลยเห็นเขาบอกว่าเออทำเสร็จปุ๊บรอยมันจะค่อนข้างจางเยอะเลย เราก็เลยว่าจะไปลองทำกันดูที่ติติจะไปทำนั้นเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากที่กังนัมคลินิก ติติเลือกทำที่สาขาซีคอนศรีนครินทร์นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลินิกเลย ตอนนี้ติติมาถึงที่กังนัมคลินิกแล้วค่ะทุกคน เข้ามาในคลินิกแล้วนะคะกรอกประวัติแล้วก็ซักประวัติเรียบร้อยแล้ว ตัวที่ติจะทำเป็นตัวกระชับรูขุมขนค่ะ ก็เดี๋ยวนั่งรอมาร์กยาชาแล้วก็ได้เข้าไปทำแล้วค่ะนี่แปะยาชาเสร็จแล้วนะคะทุกคนหน้าเต็มไปด้วยยาชาเลย รอ สี่สิบ นาทีแล้วถึงเราจะเข้าไปทำหัตถการได้ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเริ่มทำ laser แล้วนะคะทุกคน ก็พี่เขาจะเช็ดยาชาออกแล้วก็เริ่มปฏิบัติการ ตอนนี้ก็คือทำเสร็จแล้วนะคะทุกคน มันไม่เจ็บ แต่ว่ามันแบบมีอะไรดีดๆนิดนึง แบบเหมือนสะกิดหน้าอะไรเงี้ย เพราะว่ามันชาไปด้วยยาชาหมดแล้ว แล้วก็เอ่อพอทำเสร็จก็คือห้ามล้างหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้พอทำเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีน้ำแข็งอย่างนี้มาให้เราประคบก่อนเพื่อให้มันแบบ แบบเย็นๆอ่ะ ไม่เจ็บให้หน้ามันแบบเย็นๆประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลังทำไปแล้ว เจ็ด วันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวติติจะคอยถ่ายอัปเดตให้ดู ครบแล้วนะคะ หลังจากที่ติติทำ PicoWay ไป เจ็ด วัน เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นรูป before and after นะคะ หลังจากที่ติติทำ PicoWay ไปแล้วทั้งหมด เจ็ด วัน ก็โดยรวมนะคะ รอยจางหายไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ รอยที่เป็นจุดใหญ่ๆเนี่ยอาจจะจางลงไปไม่มากเท่ากับรอยที่เป็นจุดเล็กๆอยู่ตามตรงใต้บริเวณคางของติติ ตรงเนี้ยหายไปเกือบประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ว่าบางจุดที่เป็นจุดใหญ่ๆอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดอยู่บ้างเล็กน้อยค่ะ แต่รูขุมขนแล้วก็ผิวหน้าค่อนข้างกระชับและละเอียดขึ้นมากๆค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าแต่งหน้าติดง่ายมากขึ้น ผิวละเอียดนุ่มมากขึ้นด้วย แล้วก็ช่วยให้เหมือนผิวอะค่ะ ค่อนข้างกระจ่างใสขึ้นมา จากเดิมอยู่ที่ระดับหนึ่ง แต่ว่าเหมือนผิวกระจ่างใสขึ้นมาประมาณ หนึ่งถึงสอง step ได้ ก็ถือว่า happy ค่ะ แต่คิดว่าทำครั้งเดียวอะถ้าใครรอยน้อยๆอาจจะเห็นผลเลย แต่ว่าถ้าใครมีรอยค่อนข้างเยอะ อาจจะต้องทำมากกว่าหนึ่งครั้งขึ้นไป แต่ละครั้งอาจจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่า รอยที่เป็นรอยใหญ่ๆหรือรอยที่เป็นกระจุกตัวรวมกันเนี่ยมันก็จะค่อยๆจางไปตามระยะเวลาที่เราทำติติคิดว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องผิวเยอะๆค่ะแนะนำว่าให้ทำสัก สองถึงสาม ครั้งขึ้นไปผิวเราก็จะกระจ่างใสแล้วก็ลดรอยสิวรอยต่างๆที่เรามีค่ะได้มากขึ้นก็จะแก้ปัญหาตรงนั้นได้ อันนี้ติติคิดว่าสรุปว่าดีจริงนะคะแต่ว่าก็มีตัวเลือกอื่นๆอีกมากมายของ laser ที่ ได้ผลเช่นกันก็อยากให้ทุกคนเลือกแต่ว่าตัว PicoWay เนี่ยคิดว่ามันได้ปัญหาครอบคลุมในหลายๆส่วนอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นกระชับรูขุมขน แก้ปัญหาเรื่องจุดด่างดำและก็ช่วยในเรื่องของหลุมสิวให้มันตื้นขึ้นกระชับขึ้นแบบนี้คิดว่าค่อนข้างเป็น laser ที่ตอบโจทย์คนที่มีปัญหาผิวค่อนข้างมากค่ะแล้วก็ช่วยให้เห็นผลได้ชัดเจนและไวขึ้น point หลักๆเลยนะคะที่ตีเลือกคลินิกนะคะมีอยู่ประมาณสี่อย่างนั่นก็คือหนึ่งราคาสมเหตุสมผล เอ่อเครื่องได้มาตรฐานซึ่งเครื่องที่กังนัมคลินิกเนี่ยเขานำเข้าจากอเมริกาแล้วก็ทำหัตถการโดยคุณหมอแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลสี่อย่างนี้ค่ะติติคิดว่าเหมาะสมแล้วสำหรับคลินิกนี้ที่ติเลือกไป ติติทำมาในโปรโมชั่นเก้าเก้าเก้านะคะที่เขามีโปรโมชั่นอยู่แต่ว่าก็คิดว่าจะไปทำต่อเรื่อยๆเพราะว่าที่ทำมาก็คือเห็นผลติรู้สึกว่าโอเคมันก็ไวกว่าทาครีมอะเนาะมันเหมือนช่วยลดเวลาตัดตอนเอ่อการทาครีมของเราไปได้เยอะเลย PicoWay จะมีสองแบบนะคะทำแล้วแบบเป็นแค่หน้าชมพูเลือดกับทำแล้วแบบมีเลือดออกหรือเป็นตกสะเก็ดดังนั้นนะคะใครที่มีปัญหาแค่เป็นรอยหรืออยากกระชับรูขุมขนทำให้หน้าขาวใสขึ้นนะคะเราไม่จำเป็นต้องทำให้หน้าเราอะค่ะแบบมีรอยเลือดออกขนาดนั้นเพราะว่าปัญหามันเป็นแค่ปัญหาแบบตื้นเขินแต่ว่าปัญหาที่มันลึกลงไปอย่างเช่นรูขุมขนลึกๆเนี่ยค่ะมันต้องยิงไปให้ถึงชั้นตรงนั้นเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้ ตัวหลุมสิวมันสร้างคอลลาเจนขึ้นมาดังนั้นเขาก็อาจจะต้องยิงจนเลือดออกเพื่อเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนนั่นเองเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาตรงไหนอะค่ะให้เลือกทำให้ตรงกับปัญหาจะดีกว่าหลังทำเสร็จหากมันเป็นเลือดจริงๆก็ให้ดูแลดีๆใช้ยาหรือทาครีมตามที่คุณหมอบอกให้ครบแล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆดูแลตัวเองให้เพียงพอค่ะแค่นี้เราก็จะได้ใบหน้าและก็ผิวที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นรีวิวประสบการณ์ส่วนตัวในการทำ PicoWay ครั้งแรกละกันค่ะมาบอกต่อแนะนำป้ายยาเพื่อนๆต่อเผื่อใครหาข้อมูลอยู่แล้วก็คิดว่าแบบเห็นแต่แบบรีวิวในโฆษณาเอ้ยมันได้ผลจริงไหมก็มาดูอันนี้เป็นรีวิวจริงๆนะคะไม่มีสปอนเซอร์ค่ะเขาไม่ได้จ้างแต่ว่าเออเราเห็นจากโฆษณาเยอะแยะเราก็เลยลองไปทำดูสำหรับวันนี้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้ติติฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะและครั้งหน้าจะพาไปรีวิวอะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะบ๊ายบาย